Hey, Smart safety zone. Smart safety zone.
บ้านเมืองนั้นมีคือมีแปรแต่ที่แน่แน่ต้องมีกฎหมาย ตำรวจมีหน้าที่บังคับใช้ใช้มาใช้ไป ผู้ร้ายเต็มเมืองไม่สามารถลดอาชญากรรม ตรงกันข้ามกับยิ่งสูงต่อเนื่องเมื่อภาพลักษณ์ตำรวจไม่ได้เรื่อง ประชาชนก็หวาดระแวง หันหน้าเข้าหาประชาชนทุ่มเทตัวตนสุดใจสุดแรงกฎหมายทำรงไว้แข็งแกร่งแต่เราเสริมแต่งวิชามวลชน คือปกป้องและให้บริการเสมือนเป็นเพื่อนบ้านเขาด้วยคน ตำรวจผู้รับใช้ชุมชนคือพัฒนาการตำรวจไทย เราเป็นตำรวจ
ให้มีการนำร่องก่อนนะครับ
ผู้รับใช้ชุมชน
นะแต่ก็คิดว่าเป็นพื้นที่ที่
ใกล้ชิดผู้คน
พื้นที่นะครับ หรือว่าในตำรวจภูธรเนี่ย
คนคุ้นเคยไว้ใจ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดก็ตอนนี้ก็ได้กำหนดให้เรียนท่าน
มีหน้าที่บริกา ร
ท่านตำรวจ
ทำงานทุ่มเท
ตำรวจตรี
รับใช้
จราจรด้วย การจราจรใช้กล้องอัจฉริยะ
ร่วมมือพี่น้องพ้องไทย
ติดที่เราสัญญาณไฟ แล้วมันจะกำหนดรถ
แก้ไข ปัญหาสังคม
ก่อนจะพูดนะครับก่อนก่อนจะพูดก่อนจะพูดนะครับขอมาพูดดูครับ
สถานีตำรวจเมืองชุมพร ผมร้อยตำรวจตรีนิวัฒน์ศรีโพเจ้าหน้าที่สื่อสาร ยินดีรับใช้เรียกเหตุได้เลยครับ
ได้ ท่านผู้การนะได้ เห็นภาพชัดเจนไหม
รับทราบรับทราบ สวัสดีครับที่นี่สถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพร ผมร้อยตำรวจตรีนิวัฒน์อธิวโพเจ้าหน้าที่สื่อสารยินดีรับใช้ครับ
ได้พบเห็นคนร้ายที่ชิงทรัพย์ชาวต่างชาตินะครับผู้ต้องสงสัยใส่เสื้อสีขาวครับ พบเห็นท่านได้เห็นชาวต่างชาติถูกชิงทรัพย์ครับผู้ต้องสงสัยใส่เสื้อสีขาวขับรถจักรยานยนต์ครับ ไปทาง วัดชุมพรรังสรรค์ครับ
รับทราบครับผมเดี๋ยวจะแจ้งให้สายตรวจสกัดจับครับ
ขอบคุณมากครับ ครับท่านผู้การครับ
ท่านนายก เห็นหน้าชัดเจนเลยครับ
ขอบพระคุณมากครับท่านผู้การครับ
ครับขอบคุณท่านนายกมากๆครับ
ครับผมยินดีต้อนรับครับยินดีครับท่านผู้การมีอะไรบอกได้เลยครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ที่มีนโยบายจากผบตรนะครับ ในในในโครงการ Safety Zone นะครับ แล้วก็ทางเทศบาลก็มีมีโครงการอยู่แล้วนะครับคือเรามีกล้องวงจรปิดนะครับประมาณสองร้อยกว่าตัว ครับ ในในการที่ดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยทางเทศบาลก็จะติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มอีกสองร้อยกว่าตัวเพื่อให้ครอบคลุมในเขตพื้นที่นะครับ เพื่อเพื่อป้องป้องปรามผู้ที่จะคิด กระทำความผิดนะครับ แล้วก็สร้างความมั่นใจสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน และก็ ความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโครงการกล้องวงจรปิดของเทศบาลเมืองชุมพรนั้นเรามีกล้อง safety safety นะครับ กล้องแจ้งเหตุฉุกเฉินนะครับขณะนี้มีอยู่ ยี่สิบ ชุดนะครับ ในอนาคตเราจะติดตั้งให้ครบให้ครบทุกทุกจุดนะครับ
ครับเนื่องเนื่องมาจากว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยโดยท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย มีโครงการมีนโยบายนะครับ ในการ กำหนดให้เป็นมีพื้นที่ปลอดภัยสำหรับประชาชนนะครับ คือโครงการเนี่ย Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ นะครับแล้วก็กำหนดให้เบื้องต้นเนี่ยให้มีพื้นที่นำร่อง จากทุกจังหวัดครับอย่างน้อยหนึ่งจุดนะครับในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรเนี่ย ก็เป็นกำหนดให้พื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพร เป็นพื้นที่นำร่องนะครับโดยจุดแรกก็คือในเขตบริเวณนี้นะครับในประมาณ หนึ่งจุดหก ตารางกิโลเมตรตรงนี้นะครับก็ ในพื้นที่ดังกล่าวเนี้ยก็จะใช้เทคโนโลยีเป็นหลักนะครับซึ่ง ในการนี้ได้รับความร่วมมือได้รับการสนับสนุนจาก เทศบาลเมืองชุมพรโดยท่านนายกเทศมนตรีเมืองชุมพรนะครับ ในส่วนนี้ ของที่กำหนดพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นนำร่องเนี่ย ก็ในเบื้องต้นเนี่ยก็มีกล้องวงจรปิดส่วนหนึ่ง อยู่ พอพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็จะมีตู้ เอส โอ เอส เนี่ยแจ้งเหตุฉุกเฉินสามารถ สื่อสารสองทางนะครับจากผู้แจ้งส่งไปยังสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรได้โดยตรง แล้วก็ นอกจากนี้ก็จะมีการสำรวจเพื่อกำหนดพื้นที่มีการกำหนดเพื่อติด ซี ซี ที วี แล้วก็ตรงนี้เพิ่มเติมนะซึ่ง ท่านนายกเทศมนตรีเนี่ยก็มีโครงการส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับก็คิดว่า โครงการนี้จะเป็นประโยชน์กับประชาชน ที่จะได้รับความปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นโครงการที่เพื่อให้ประชาชน เชื่อมั่นศรัทธานะครับมีความเชื่อมั่นในความปลอดภัย แล้วก็ ไม่มีความหวั่น
Safety Zone เมืองอัจฉริยะความปลอดภัย